สวัสดีครับโป๊กโป๊กพอกันนี้แล้วครับซ่องโจ้โลกจำครับผม วันนี้เขาก็มีเมนูมานำเสนอครับมื้อนี้ก่อนอากาศเย็นๆนะมื้อนี้ก็จะมีเมนูก็คือลาบเป็ดมาอะไรวะลาบเป็ดกับต้มเป็ดนะครับเบิ่งแค่วันนี้นะ
ของเขาเนี่ยของเขากินแล้วสัตว์
กำลังครับกำลังคนปรุงของเขา
ที่ว่าผู้สอบ
คนใหญ่เป็นคนปรุงนะ
งั้นงั้นผมผู้สาวอ่ะนะ
คนปรุงต้ม
ไม่หรอวะ
นี่ครับเขาเอิ้นว่าคล้ายๆเหมือนปอบครับผม เรากินใส่อย่างเดียวนะครับเนี่ย ที่แผนกใส่แผนกใส่แต่ละแผนกที่นี่คือกันนะ ของผมก็ติของผมนี่ก็ติเป็นแผนกซิมกวดได้สิเมาบ่เมา <laughs> ผมจะเป็นแผนกซิมนะครับเด้อกวดได้สิเมาหรือบ่เมานะ เป็ดนี่ตัวจักโลแล้วพอสองโล
เก็บเก็บสามหมดแล้ว
ป้าทาสับก็ไหม
ไปส่งไปเช้าเนี่ย
เป็นแต่เป็นคนโสดดีนะทาสับไหม
เก็บสามโลหมดแล้วเนี่ย
<laughs> เหยียบสามโล ป้าแปลว่าตัวอันใหญ่เติบ
เก็บสามโลสองร้อยเนาะ
นี่ครับ แผนกก็จะเป็นแผนกต้มไหม นี่ ถ้าเพิ่นกระดังโตบโตบนะ อ้าเป็นคือเห็ดหอมแต่ปะ ไปต้มก็ว่าเป็นจังซี่ อืม เอาครับช่วงนี้ก็สิเป็นบรรยากาศหนาวๆน้ำกันเด้อมื้อนี้ก็สิมีแบบสี่สิบมาใส่แหน่จักหน่อยนะ เพราะว่ามันก็สิได้ ระคายเคืองแหน่ครับเขาเพิ่นบ่เอิ้นว่าอิหยังก็ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อเพิ่นว่า
คืน
อืม
แล้วเก้ากับนุ่มผาคนนี้กูเหี้ยแตกเลย
นะครับ เพิ่นต้องแบบฟักฟัก
วันนี้ห้องผาแล้วผาคนนี้ห้อง
ฟักแบบละเอียดมากเลยนะ
เมียนบอลเลยออกมาซองต่าง
ด้วยนะ
หนาว
เบื้องไปเบื้องมาเนื้อว่าเนื้อหมูเนาะ พี่ ครับ ว่าแตะบอกหาเห็นว่าคนเป็นแผนกซิมยังว่าอยู่
เออโหลจิตา
เอ้ยลุงเลเจ้า
อันนี้ยาง
พี่นะครับแผนกคนพาชิม
ยางเก่า
แผนกชิม
พาชิมพาพาชิมไอ้
ยางเก่าธรรมดานี่นะยางเรียบธรรมดา
แบบได้นี่
มันจะ
ยางเอาทิมแล้ววะ
บักสี่สิบ
ยางติดนะ
บ่เอาแบบมาขึ้นนะครับ
นะ
มือใครบ่
โอ้โหเจ็บมือ
ยางใส่นะ
มันขึ้นเจ็บมือเลยก็แล้วหลาบแล้ว
มือกลองของผมเลยนะครับนี่มือกลองตีดีมากเลยครับ
ส่วน
บ่บ่
ผู้เฒ่าก็ย่องเอาย่องเอาติ
สามนี่บ่
เขาก็เล่นเอาเล่นเอา
ซัดบุกเลี่ยมนี่จนว่ามือมือโค้งหมดแล้ว
ขายไหน
ของผมจนเบิดล่มอ่ะ
ขาย
เบิดล่มเลยดิ
บ่ไหวบ่ไหวต้องหาของแท้ๆมาตีอ่ะ
ซื้อไปห้องไว้
อ่าครับ
มันขึ้นยังก็
ฮะ
ทั้งสีดิ
ทั้งสีเดี๋ยว
ที่ไหนบอก
จวด จากหนาวเนี่ยเศร้าเศร้าหนาวเลยครับฮ้อนเลย
เออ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 
นี่ครับเก็บบรรยากาศไว้ ลาบเป็ดอากาศหนาวหนาว
จะไปห้องไม่
อากาศเย็นๆนะ
ปีกไม่ ยันปวกขึ้น
หัวเป็ดนี่บ่เอาถิ่มดิพ่อใหญ่ บ่เอาถิ่มดิหัวเป็ด
หลังที่ซื้อเลี้ยงกินก็สนะ
ว่า แปลว่าข่อยเฮ็ดบ่เป็นตอนนี้ผมเราเอาถิ่ม
โอ้ยของดีจัง
ไปว่าบ่ท่านผมบ่ท่านเลยมา
คันแม่นเอาไส้น่ะโอ้
ว้าว
เออ
ย นี่ฮะบัวได้น่ะ
อันนี้ไว้ยังต้มใส่เดียวกันดิบ่
ต้มก็ได้ลาบโอ้ดีดีจังไดก็ได้
โอ้
ป้าดผมว่าได้หลายเติบอยู่นะ
เงินหลายอยู่เด้นี่เนาะ
หน่อยดอก
สองร้อยร้อยแปดสิบนะ
ทำไง
น่ะเห็นบ่
เนี่ย ที่แถวเนี่ยสารคามเนี่ย
พญาดาวกับขาเชื่อคือกันว่าเบิ่งเอาเผาพอมึงเผา
ฮะ
ที่นี่
โอ้
ครับ
มันแพงสิ
กินลาบเป็ดเด้อ
จังไรจะไปเล่นจังไรจะไปเล่นน้ำอยู่อัน
ทุกคนน่ะโลละร้อยกว่าบาท
ทะเลอยู่หรอกเนาะไปหากินกุ้งคนละเครื่องตัวเขากลับไหม
วันนี้ลังคนเขาก็บอกว่าเป็นตัวไอ้เป็นโลมันเนี่ยบางคนก็ว่าเป็นตัวเลย
กุ้งมังกรไหมตัวละหมื่นหาไหม
โอ้เรื่องกันสิว่าเอาเลย
แยกเอาเป็นตัวนี่ขายตัวละสี่ร้อย
กูไปกินแม่นะแบบนั้นวันที่
โอ้โห
นี่เมียร้อยแปดสิบได้กินถูกนี่
เดี๋ยวจะพานปลาดาวแล้วไปหาซื้อทองมาใส่อยู่ครับ อยากใส่ทองเหรียญทั้งห้าบาทพะนะ
ไม่ได้ใช้เสียงน่ะเงินทอนบ่มีพนัน
เอาซอยพะไงซอยสู่เขา
ตื่นเช้ามากอะ
เอาไปขายเอาไปจำ
เอาไปจำเด้อ
<laughs> คือคือ
ซื้อถ่ายรูปมาเลย
เอาซื้อถ่ายรูป เขาเขาจะมาซักไตดิ <laughs> แผนกฟักกับแผนกฟัก
เด้อผู้เฒ่ามีเขียวเด้อมีอยู่ผู้เฒ่าก็มี
ให้ละเอียดเด้อพ่อใหญ่เจ้าคอยจะเป็นคนซิมให้ซื่อๆได้นี่
เอาว่าลาบ
คุณยายครับ คุณยายนี่ตอนนี้นั่งให้กำลังใจอย่างเดียวก่อนนะช่วงนี้ <laughs> พอร้อนหนาวอากาศดีป่ะครับแม่ยาย มื้อนี้อากาศดี หมู่บ้านเจ้าเห็นเดาอยู่นานตู้อยู่แนมหาแต่พ่อใหญ่ปังยานแต่พ่อใหญ่ปังมากครับหมู่บ้านเราลอยเต็นได้อพ่อใหญ่ เนี่ย <laughs> เอาแล้วครับ
เห็นบ่แล้ว
กำลังที่ย่อให้เพิ่นเถียงกันเลยได้บัดนี้
เห็นบ่แล้วเห็นเขาตกผงตัวเลย
กำลังยันคุกไป
<laughs> เปลี่ยนตบหูพวะหลดมันดิ โอ้โหดแท้วะ
กำลังเห็นบ้าน
ครับจะเพิ่งเถียงกันจะเพิ่งเถียงกัน เราไม่ได้เต้นหรอกว่านนั่น <laughs> ประคามใส่แบบนี้เลยสิว่าไง <laughs> ตัวนี้สดน้ำบักคักกันตัวนี้ อ๋อโอเค
เจ้าเห็นบุญมาดิ
ฮะ
โอ้ยหมอน้อยเลยมันเต็มแล้วนี่
พอเตรียมแล้วก็ใส่เลยตัว
บุญมาบุญมาพาจวดนี่
เด้อ
ไปหาบักซี่สิบ
รุ่นนี้เลยอ่ะ
โอ้ยหมอน้อยคนน้อย
นั่น
ใส่เมนูปัง
เห็นบ่ มีแต่คนมาหมอน้อย
มันมีหมอในป่านนี้
เต็มมากอง
มันบ่มีหมอไหนมันไหน มันมันไหนนี่
ตัว มีแต่คนมาหมอน้อยหมอน้อยได้อครับนี่ย่านสดน้ำบ่ได้ติใส่แบกกระท่อมปะ <laughs> ต้มเป็ดก็ลาบเป็ดใส่แบกกระท่อมเนาะ สิเป็นจังได
กินเด้อพี่น้องเอ้ยมากินแล้วบัดนี้
เออเออมากินเด้อติ
แซ่บคัก
มันมีบักต้นซ่าเนาะใส่ขึ้นสิ
นี่ใส่แล้ว
หอม ใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว
เอาจัดการเลยครับนั่น
จะบอกแห้งไหล
ฮะ
จะบอกแห้งไหล
โอ้แห้งเลยดิ
ว่ามันถือกฎหมายแล้ว
ตามแต่
สดน้ำ
เออ
ผมม่วงหมด
น้ำดีอ่ะ
เนียน
ล่า
ไปบอกไปพาไป
ล่าล่า
เนี่ยหลายด้วย
ล่าสุด
ฮะ
เนี่ยหลายด้วยว่ะ
ล่าสุดเปลี่ยนหมอ
เนี่ยไหม
ว่างันหมอน้อยโพดครับล่าสุดเปลี่ยนหมอนะ
บ้านทำไม ไหมยายวันนานี่
ทง
แผนกซอยแม่ซอยแบบมืออาชีพนะ เชฟแม่เดี๋ยวเอามานำเด้อนิว อืม มีดขึ้นหน่อยดีแต่
หกร้อย
เบ้ เอาผักอยู่ใส่ผักผัก
บ่ออกผักบ่ออก
ผักคือบ่มี
ผักบ่ออกเลย
อยากใส่เลือดก็มีเพื่อน โอ้ยเฮ็ดจึงคือ
โอ้ยบ่โอ้ยบ่จะเย็นเด้อ
อากาศหนาวครับมื้อนี้
เนาะบ่นี่วะ
ก็กำลังค่ำแล้วช่วงนี้ คุณครับ น้ำบานเฮาก็สิเป็นนี่แหละบรรยากาศร่มวีวีจักหน่อย นี่ครับอยู่น้ำบานสมัยเก่าๆของเฮาก็ นี่ครับน้ำบานนอกบ้านนาเฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยัง ก็สิกินข้าวร่วมกันจังซี่ครับเกียบทุกมื้อครับผู้เฒ่าอยู่นี่
นี่ไม่ใช่เลย
บ่ต้องห่วงครับ อันนี้มีฮอดใบบักตูมบ่
โอ้ยเสียตังค์ยังมืดมือเว้น
ใบบักตูมครับ
ต้องมือเขาเขาวันนี้
ไปกินกับลาบ ครับโอ้ เป็นไงครับนี่
เดินไปดูใช่เบิดแล้วสิ
มันแล้วมันแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เบิดแล้วบ่ได้จัดอ่ะบัดนี้นะ
อืม
นี่ครับ ห้าแล้ว
เอาใช้
ฮะ
อันนี้ก็กำลังมาโอ้
ปาดมะนาวเนี่ย
ช่วงนี้ก็ที่มืดๆครับ
โอ้ยไฟ
ต้องได้ต้องได้เปิดแฟลชเอาได้เลย
คุณโจพอเราจะกด
นี่ครับ หัวเป็ด
เห็นบอกคุณโจ
เอาผู้ใดบ่ฮู้จักกันมาหาคอเหล่ากันมาได้นี่ เห็นผู้ใดมาหาคอเหล่ากัน <laughs> นี่ครับอากาศกำลังมืดๆอยู่นะ
มืดมืด
ใส่จะใส่หน่อยหลาย ผงชูรสนั่น
เอามาขวดหนึ่งเลย
ปรุงเนี่ยคุยโจคุณ
อืมให้เจ้าปรุงเด้อเจ้าปรุง ต้องรอครับต้องรอไปมาดิ รอเครื่องขวดครับ เอาเอาแก้วนึงได้ปะ พระเชฟเผาเลยเนี่ย เฮ็ดเป็ดจนมืดครับผมเฮ็ดแตหาโมงครึ่งพุ่นเนาะอากาศมันเย็นดีได้มื้อนี้ นี่ก็ต้องเบิ่งไปซะก่อนนะ ไม่เชฟคือมือลอยแต่ว่า
ไปกินอยู่คาโค้งเนาะ
ขาดอากาศหนาวป่ะครับ มือลอยอากาศหนาว
ไปกินอยู่คาโค้งอยู่
การหนาวมันนี่การหนาว
อืม
เนี่ยมันกินบ่ได้อีหลีบ่ได้จะทำเลยเนี่ย
ซิมนะครับนี่ซิมจักบาทนะ โอ้
คำเป็นปกติเนี่ยคำเป็นอยู่พุ่นน่ะมักมักอีหลีมักซอยจุแต่ว่า
นี่ครับ เบิ่งเฮารถนี่
เว้ยเจ้ามูมือด้วย
กินโอ้โหเบิดยังว่า แล้วมาเห็นมื้อนั้นน่ะโอ้บ่หมดเลย
อืม
กินยังก็มันเป็นนะครับเลย มาเห็นนอนคนตรง
สุดยอดมากเลย
เปลี่ยน
อืม
เอ๊ะเขาปล่อยหางยางมากับบ่ยางมาเนาะ
ซิมก็ได้แผนกซิมเนี่ยซิมต้มก่อน
ของกระป๋องแห้งแล้ว
ซิมน้ำต้มเป็นจักบาทกันนะ อืม
มันบ่มัน
อืมสมๆพอดีนะครับผม ครับจังพ่อกันได้ก็ส่องโจโลกจางครับเนี่ยก็กินปักกินข้าวจะข้าวกันบ่เห็นหุงแล้ว
คนคนใส่กัน
แผนกซิมกับซิมสองคำก็
ตอนเมียยก
ซ้ำอิ่มเลยได้ป่ะติอย่าลืมกดติดตามกดติดตามส่องโจโลกจำกับโจโลกจำแฟนเพจพร้อมครับผม สวัสดีครับมากินข้าวน้ำกันครับอากาศหนาวๆ
วันนี้มาคุยกันวันนี้